เราจะไปญี่ปุ่นกับทัวร์
อย่างที่เมื่อกี้เราเดินผ่านทะลุกันได้ก็จะมีห้องน้ำ
ดึงขึ้นมา
สวัสดีครับ นี่เป็นการเที่ยวกับทัวร์ครั้งแรกของเรา ส่วนรายละเอียดของการจองทัวร์และโปรแกรมทัวร์ผมได้สรุปไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านบนนี้นะครับ เราใช้เวลาการเที่ยวทัวร์ทั้งหมด 5 วัน 3 คืน เป็น free day 1 วัน ใช้เวลาในการเดินทางก็ 2 วันละ เที่ยวจริงๆคือ 3 วัน 1 วันไป 1 วันกลับสำหรับโปรแกรมทัวร์ในวันนี้เราจะไปที่วัดนาริตะ เสร็จจากนั้นเราจะตรงไปที่ศาลเจ้าฮาโกเนะหุบเขาโอวาคุดานิที่นั่นมีไข่ดำให้เราชิม ตกเย็นเราจะไปที่โกเทมบะเอาเลทนะครับ ที่นั่นมีแหล่งช้อปปิ้งชมฟูจิที่นั่นนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปทานข้าวเย็นที่ฟูจิซันการ์เด้นเข้าที่พักครับ มื้อเย็นของเราเป็นบุฟเฟ่ขาปูไปเที่ยวกันครับ เครื่องเราลงจอดที่สนามบินนานาชาตินาริตะนะครับสำหรับเรื่องการผ่านตม.ท่านที่ไม่เคยนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลใจครับสำหรับการไปทัวร์ไกด์จะทำความเข้าใจเราตั้งแต่ตอนที่เราจะขึ้นเครื่องแล้วครับ ว่าเราต้องเตรียมตัวกันอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเอกสารนะครับในการผ่านตม.อธิบายในการกรอกเอกสาร และตอนในการผ่านตม.ต้องบอกว่าในคณะเรามีทั้งกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มครอบครัว และที่สำคัญกลุ่มสวครับสรุปว่าทัวร์นี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับการเที่ยวเลย หากท่านได้ติดตามเราท่านจะทราบได้เลยนะครับว่าก่อนเดินทางเราได้มีการเตรียมตัวในเรื่องใดบ้าง ท่านสามารถกลับไปดูคลิปสรุปเตรียมพร้อมก่อนไป เพื่อสร้างความเข้าใจสำหรับเส้นทางท่องเที่ยวทัวร์สำหรับวันนี้นะครับ เราขอท่านดูจากแผนที่เริ่มต้นจากสนามบินนาริตะ วัดนาริตะศาลเจ้าฮาโกเน่ต่อด้วยหุบเขาโอวาคุดามิ โกเทมบะเอาเลทและเข้าที่พักโรงแรมฟูจิซันการ์เด้นครับ ถ้าเราสังเกตจากแผนที่ที่เราเห็น เราจะเห็นตำแหน่งของฟูจิครับ ฟังดูแล้วน่าตื่นเต้นนะครับ ตอนนี้เราออกจากสนามบินนาริตะแล้วนะครับ ที่แรกที่เราจะไปคือวัดนาริตะนะครับและไกด์จะให้เราทานอาหารมื้อเช้าที่นี่ ซึ่งร้านอาหารนี้ตั้งไม่ไกลจากวัดอยู่เยื้องๆกันเนี่ยนะครับ หากดูจากแผนที่แล้วเราใช้เวลาเดินทางไม่นานเราก็จะถึงร้านอาหารละ ถือว่าทานข้าวเสร็จลวดชมวัดเป็นเรื่องที่เหมาะสมนะครับ เราไปด้วยกันครับ ร้านอาหารมื้อแรกของเราชื่อร้านทัตสึมิครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องวัดนาริตะ แถวนี้ครับบริเวณใกล้ๆ มีร้านขายของที่ระลึก มีร้านขนม แต่มีร้านหนึ่งครับ มีทั้งขนมและไอศครีม แต่เรามารู้ทีหลังว่าที่ร้านนี้ครับมี signature ของร้านคือเกาลัดครับ แนะนำครับ เดี๋ยวเราเดินเลี้ยวซ้ายนี่นะครับ เราก็จะถึงร้านทัตสึมิซึ่งเป็นร้านอาหารของเรา และถ้าเราหันมองมาด้านขวาเราก็จะเห็นวัดนาริตะ ไปทานข้าวก่อนครับ ด้วยเหตุที่เป็นอาหารมื้อแรกที่ทานกันเป็นกรุ๊ปทัวร์อย่างเงี้ยนะครับ ดูแล้วค่อนข้างจะเก่งสำหรับเรา แต่ต้องขอบอกว่าทั้งบรรยากาศในร้านและพนักงานดูแล้วอบอุ่นมาก อาหารของเราเป็น ข้าวหน้าเทมปุระ รวมมีกุ้งมีผักเสิร์ฟพร้อมอุด้งนะครับ กับน้ำซุปเรียกว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นครับ รสชาติถูกปากถือว่าโอเคเลยนะครับ หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ ถึงเวลาได้ไปเที่ยวชมวัดนาริตะแล้วนะครับ วัดนาริตะเนี่ยนะครับ ชื่อเต็มของเขาคือวัดนาริตะซันชินโชจิ เป็นวัดในพระพุทธศาสนามหายานที่ตั้งอยู่ในเมืองนาริตะจังหวัดชิบะเนี่ยนะครับ วัดแห่งนี้ถือว่าเป็นที่เคารพของประชาชนท้องถิ่นเลยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นผู้คนที่นิยมมาขอพร ต่อองค์ฟุโดเมียวโอเนี่ยนะครับ ที่มีชื่อเรียกขานกันมาตั้งแต่สมัยโบราณว่า นาริตะฟุโดเป็นองค์พระประธานที่วัดนาริตะนี้นะ ถือเป็นหนึ่งในศาสนสถานสำคัญที่เป็นศูนย์กลางความศรัทธาต่อองค์ฟุโดเมียวโอครับ แต่ถ้าหากจะถามว่าฟุโดมิโอคืออะไร ฟุโดมิโอคือเป็นพระโพธิสัตว์นะครับในพระพุทธศาสนามหายานทั้งที่ญี่ปุ่นและส่วนอื่นๆของเอเชียตะวันออก หรืออีกในหนึ่งก็คือเทพเจ้าที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณนะครับ จึงทำให้มีผู้คนที่ศรัทธาหลั่งไหลเข้ามาขอพรในช่วง 3 วันแรกของปีใหม่นะครับ ประมาณเกือบ3 ล้านคนเลย วัดนี้จึงเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะเหตุเพราะว่ามีนักซูโม่มืออาชีพและพวกเหล่าดาราเซเลบนะครับที่มีชื่อเสียงต่างๆ เดินทางมาเป็นจำนวนมากมาร่วมพิธีในพิธีโปรยถั่วในเทศกาลเซ็ตสึบุญนะครับ ก็คือวันเริ่มต้นฤดูกาลใบไม้ผลิของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาของเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีครับ ถึงเวลานี้เรากำลังจะเดินทางออกจากวัดเพื่อไปที่เที่ยวจุดต่อไป ศาลเจ้าฮาโกเน่ ก่อนที่เราจะถึงเรามาทำความรู้จักกับศาลเจ้าฮาโกเน่ศาลเจ้าฮาโกเน่นี่เขาตั้งอยู่ที่บริเวณชายฝั่งของทะเลสาบอาชิโนะเมืองฮาโกเน่นะครับระยะทางจากสนามบินนาริตะถึงศาลเจ้าอยู่ที่ประมาณ 168 กิโลเมตรใช้เวลาเดินทาง 2 ชั่วโมง 29 นาทีขณะนี้เราอยู่บนทางด่วน ถ้าเราเห็นภาพตอนนี้เราน่าจะอยู่ช่วงรอยต่อระหว่างเมืองชิบะกับเมืองโตเกียวนะครับ ซึ่งมันเป็นภาพความเจริญที่งดงามมาก ข้อดีข้อหนึ่งครับ หากเราได้มีการเตรียมการศึกษาแผนที่ไว้ก่อน เราจะเข้าใจได้ว่ารถทัวร์ของเราขับข้ามแม่น้ำและทะเลที่ เป็นภาพที่สวยงามมาก สวยจริงๆครับครับก่อนเดินทางเราได้มีการเตรียมความพร้อมด้วยการเช็คสภาพอากาศนะครับ ทั้งเมฆและฝน แล้วก็ความร้อนความเย็นฤดูกาลต่างๆ วันที่เราจะมา 1 เดือนนี้นะครับ เราจะเจอฝนและเมฆปกคลุมก่อนหน้านั้นที่เราดูไว้ แต่พอระยะเวลาใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เหลือสักเวลาประมาณสัก 2 อาทิตย์ ไม่รู้ว่ามีใครมาเป่านะครับ เป่าทั้งเมฆและฝนเคลื่อนไปครับ เป็นเรื่องที่ลงตัวสุดๆจริงๆไม่อย่างนั้นแล้วเราคงจะไม่มีภาพบรรยากาศของความสวยงามของฟูจิมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ หากเราดูจากแผนที่เราจะรู้ได้เลยว่าจากสนามบินนาริตะเราขับรถผ่านหลายเมืองเลยทีเดียวครับ ที่สำคัญคือโตเกียวซึ่งเป็นเมืองหลวง และตอนนี้เรากำลังจะผ่านโตเกียวแล้วนะ แต่ เราได้กลิ่นฟูจิครับ
ฟูจิไหมคะ นู่นค่ะ ไกลๆลิบๆเลย น้องออยบอกแล้วว่าวันนี้อากาศดีนะ ถ้าท่านไหนมาครั้งแรกนะ ถ้าท่านไหนมาครั้งแรกถือว่าพี่โชคดีมากๆนะคะ เพราะว่าฟูจิซังเป็นภูเขาไฟขี้อายนะ ใช่ เป็นภูเขาไฟขี้อาย บางคนมา 7-8 รอบก็ยังไม่ได้เห็น
มันเป็นเรื่องที่ถูกจัดวางไว้ได้อย่างเหมาะสม มันน่าตื่นเต้นมากสำหรับภาพที่ได้เห็นนะครับ ลูกเคยบอกข่าวกับเราไว้ว่าฟูจิเนี่ยมันใหญ่นะ มันใหญ่กว่าดอยสุเทพเยอะเลย ไอ้เราก็ได้แต่เห็นดอยสุเทพบ่อยซะเหลือเกิน ครั้นจะเปรียบเทียบดอยสุเทพสูง 1,676 เมตร ส่วนเจ้าฟูจินี่เขาสูงอยู่ 3,776 เมตร มันก็ไม่เห็นภาพนะ ถึงเวลานี้ เต็มตา สูงจริงๆ เรากำลังจะถึงศาลเจ้าฮาโกเน่ศาลเจ้าฮาโกเน่จังหวัดคานากาวะเมืองฮาโกเน่ชื่อกันว่าศาลเจ้าฮาโกเน่เนี่ยนะครับก็ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีคศ 745 หรือยุคของจักรพรรดิโคโช โดยที่ตั้งเดิมนั้นอยู่บนยอดเขาฮาโกเน่นะครับมีตำนานเล่าขานกันว่าชาวบ้านในบริเวณฮาโกเน่เนี่ยต่างต้องทนทุกข์กับภัยพิบัติขนาดใหญ่ทุกปีเลย ซึ่งเชื่อกันว่าเกิดจากเจ้ามังกรเก้าหัวที่อาศัยอยู่ในก้นทะเลสาบอาชิ จนทำให้ต้องมีการบูชายัญด้วยชีวิตของเด็กทารกปีละ1คนมาโดยตลอดกระทั่งในปีคศ 1667 มีนักบวชรูปหนึ่งเดินแสวงบุญผ่านมาบริเวณนี้จึงได้ช่วยชาวบ้านสะกดวิญญาณของเจ้ามังกรเก้าหัวนี้เอาไว้ในทะเลสาบและได้ย้ายที่ตั้งของศาลเจ้าจากบนยอดเขาลงมาที่บริเวณริมทะเลสาบอาชิจนถึงทุกวันนี้ครับ มีเกร็ดความรู้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือศาลเจ้าฮาโกเน่นี่ยังเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น เนื่องจากในอดีตครอบครัวของมกุฎราชกุมารมินาโมโตะนี่นะครับ ในขณะนั้นถูกประหารชีวิตทั้งหมดเลย และตัวเขาก็ถูกเนรเทศออกจากเกียวโต และได้ลี้ภัยมาอยู่ที่ศาลเจ้าฮาโกเน่แห่งนี้ และเมื่อเวลาผ่านไป เขาได้รวบรวมกองพลเพื่อชิงอำนาจกลับคืนมาจนสำเร็จ และเป็นผู้ตั้งรัฐบาลโชกุคามาคุระแห่งคานากาวะขึ้นมาใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นระบอบโชกุนระบอบที่2ที่ถูกสถาปนาขึ้นในประเทศญี่ปุ่น ศาลเจ้าแห่งนี้จึงได้รับความเคารพนับถือจากโชกุนและเหล่าซามูไรเป็นอย่างมาก ถ้าเราสังเกตเห็นจากภาพเห็นได้ว่าเรากำลังเดินลงมาจากศาลเจ้าด้านบนนะครับ และด้านล่างคือที่ตั้งของเสาโทริซึ่งอยู่ริมทะเลสาบ ถามว่าเสาโทริคืออะไร เสาโทรินั้นเปรียบเหมือนเป็นซุ้มที่ตั้งไว้เพื่อบ่งบอกว่าอาณาเขตหลังประตูนี้ไปคือที่อยู่ของเทพเจ้าแล้วนะ ขอให้มีความสุภาพสำรวม และงดเว้นพฤติกรรมที่อาจเป็นการลบหลู่ต่อเทพเจ้าได้ ซึ่ง ตามความเชื่อของลัทธิชินโตเนี่ยนะครับ มีเทพเจ้าอยู่มากมาย และสิงสถิตอยู่ทั่วไปทั้งในป่าภูเขาทะเลแม่น้ำหรือท้องฟ้านะครับ มันเลยไม่แปลกที่บางครั้งเราจะพบเห็นเสาโทริอินี้ได้ตามภูเขาหรือในป่าลึกซะด้วยซ้ำไป และเจ้าเสาโทริอินี้อยู่ริมทะเลสาบณศาลเจ้าฮาโกเน่นี้นะครับ ถือเป็นจุดถ่ายรูปที่ยอดนิยมของนักท่องเที่ยว แต่ถ้าเราดูจากสภาพตอนนี้แล้ว แถวยาวอยู่ปูนนะครับ คงไม่ไหวแน่ แถมมีเสียงจากนักท่องเที่ยวที่ต่อแถวส่งเสียง ให้เร็วหน่อย ส่วนเราพี่ไทยขอยกทัพกลับก่อนนะครับ ที่หมายของเราต่อไปหุบเขาโอวาคุดานิ หุบเขาโอวาคุดานิตั้งอยู่ที่เมืองฮาโกเน่ในจังหวัดคานากาวะที่นี่ถือว่าเป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ต้องปักหมุดไว้เลย หุบเขาโอวาคุดานินั้นเกิดมาจากการระเบิดของภูเขาไฟฮาโกเน่เมื่อประมาณ 3,000 ปีที่ผ่านมานะครับ โดยที่ปัจจุบันก็ยังเป็นอีกหนึ่งภูเขาไฟที่ยังไม่ดับอยู่ทำให้มีบ่อน้ำร้อนและแร่กำมะถันหลงเหลืออยู่ ที่เป็นจุดสุดยอดอีกอย่างหนึ่งก็ตรงที่ว่าที่นี่เป็นจุดชมวิวฟูจิที่สวยที่สุดอีกแห่งหนึ่ง เนื่องจากที่หุบเขานี้สามารถมองเห็นภูเขาไฟฟูจิในวันที่ฟ้าโปร่งอีกด้วยนะครับสำคัญที่ต้องเช็คสภาพอากาศให้ดีนะครับ ก่อนที่จะเดินทางทุกอย่างจะถูกจัดวางได้อย่างลงตัว ฟังดูแล้วน่าตื่นเต้นนะครับ ครั้งนี้เราจะได้เห็นทรวดทรงองเอวฟูจิ โอวาคุดามิ ที่นี่จะกินไข่ดำ จะกินกี่ลูกดี กี่ลูกครับ
ก็ คนละ2ลูก
ลูกหนึ่ง7 ปี
7 ปีก็14 ปี เราจะได้อยู่ไปอีก17 ปี เอ้ย 14
ไม่ 10 ลูกสิ70 ปี
อ๋อไปกินตั้ง10ลูกเลยเหรอ
เออ มีอีกหนึ่งจุดหมายสำหรับนักท่องเที่ยวคือการที่จะได้มากินของขึ้นชื่อประจำหุบเขาเนี่ยนะครับ ก็คือไข่ดำครับ ซึ่งต้มด้วยน้ำแร่กำมะถันที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดิน จนทำให้ไข่นั้นเกิดเป็นสีดำ สีที่ดำนั้นเกิดมาจากสีของกำมะถันนั่นเอง คนญี่ปุ่นจึงมีความเชื่อว่าการที่กินไข่ดำหนึ่งฟองเนี่ยนะครับ จะทำให้อายุยืนขึ้นอีก 7 ปีเชียว จึงทำให้ผู้อาวุโสทั้งหลายมุ่งมั่นที่จะกินไข่ดำให้ได้ สำหรับเรา จะเหลือหรือ อายุยืนหมื่นหมื่นปี ที่นี่แบ่งอาคารเป็นด้านซ้ายและด้านขวานะครับ อาคารด้านขวาจะเป็นร้านค้าของฝากที่เราเห็นอยู่ในภาพ และเรากำลังตามหาไข่ดำ และสิ่งที่เราเห็นคือมันมีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไข่ดำนำไปแปรรูปเยอะมาก และเป็นทั้งของฝากของที่ระลึกค่อนข้างหลากหลาย มีอย่างหนึ่งที่ต้องบอกกับท่านว่าผลิตภัณฑ์ที่นี่เกี่ยวข้องกับไข่ดำมีขายเฉพาะที่นี่เท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่าท่านก็ต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่าจะกินไข่ดำเท่าไหร่ ถึงจะอายุหมื่นหมื่นปี ถามว่าหากเราอยากจะซื้อไปฝากคนที่เรารักเคารพเพื่อที่จะให้เขาหมื่นหมื่นปีเนี่ยนะครับ ถ้ากลับไปแล้วเจ้าไข่ดำนี่จะเป็นไข่เน่าไหม ขอยืนยันกับท่านว่าสบายครับ กินได้คงกระพันหมื่นหมื่นปี เรากำลังจะไปอาคารด้านขวาซึ่งเป็นที่ขึ้นกระเช้าลอยฟ้า ซึ่งโปรแกรมของเราขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ แต่จุดนี้แหละครับ คือตำแหน่งที่ชมฟูจิที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งครับ ต้องขอทำความเข้าใจกับท่านใหม่ครับ เรื่องกระเช้าที่จะขึ้นครับ พรุ่งนี้ถูกต้องแล้วนะครับ แต่ที่ผิดก็คือไม่ใช่ที่นี่ครับ มันจึงเป็นผลทำให้เราเวลานี้ยังไม่ได้เห็นความงามของฟูจิ มันจึงยังต้องลุ้นต่อไปครับ เป้าหมายต่อไปเป็นรายการสุดท้ายของทริปวันนี้แล้วนะครับโกเทมบะพรีเมียร์เอาท์เล็ตภายในมีร้านค้ากว่า 200 ร้านนะครับ และยังมีศูนย์อาหารตั้งอยู่ที่เขตฮาโกเน่ภายในจังหวัดคานากาวะเรียกได้ว่าเป็นเอาท์เล็ตที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น เพราะของของเขาเยอะมากๆนะครับ ทั้งแบรนด์ในประเทศและต่างประเทศ แต่ส่วนตัวก็อยากให้แบ่งความอยากไว้หน่อยก็ดีนะครับ เพราะจากที่สำรวจดูแล้วเนื่องจากก็เป็นเอาท์เล็ตสินค้าบางรุ่นบางตัวมันอาจจะต้องพิจารณาดูด้วยเช่นกันครับ หากใครเป็นขาช็อปก็จะมีความชำนาญอยู่พิจารณาครับ ที่นี่นั้นได้รับความนิยมมากๆสำหรับนักท่องเที่ยว เพราะที่นี่จะเป็นทางผ่านสำหรับการไปเที่ยวภูเขาไฟฟูจิและทะเลสาบฮาโกเน่ซึ่งเราไปมาแล้วนะครับ จุดที่เป็นไฮไลท์ก็คือถ้าวันไหนฟ้าสดใสสามารถมองเห็นภูเขาไฟฟูจิได้เช่นเดียวกันครับ นั่นเท่ากับว่าเรามีลุ้นครับ เขาลือเขาอ้างว่าที่นี่บรรยากาศดีงามแบบสุดๆเลย ต้องพิสูจน์ครับ จากการสังเกตพรีเมียร์เอาท์เลทนี้นะครับ เป็นการออกแบบอาคารทางราบให้สอดรับกับระดับความสูงของพื้นที่ จึงทำให้พรีเมียร์เอาท์เลทเขามีพื้นที่กว้างใหญ่มากๆครับ เรียกว่าเดินไปเดินมาหลงเอาง่ายๆนะครับ หากไม่ได้กางแผนที่ดู เจตนาน่าจะเป็นการออกแบบของกฎระเบียบท้องถิ่นนะครับ ไม่ให้สร้างอาคารทางสูง มิฉะนั้นแล้วหากได้สร้างอาคารทางสูงก็จะบดบังทัศนวิสัยของพื้นที่โดยเฉพาะความงามของฟูจิ การเลือกใช้วัสดุการตกแต่งสีสันของอาคารสอดรับได้อารมณ์ทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกอินกับบรรยากาศ จริงๆ เขาเลือกใช้บันไดเลื่อนในการเข้าพื้นที่ต่างระดับกัน จึงออกแบบเป็นโซนๆทำให้รู้สึกเพลิดเพลินสำหรับนักช็อป มีจริงดังที่เขากล่าวไว้นะครับว่าร้านค้าเยอะจริงๆ ทั้งแบรนด์นอกแบรนด์ในเต็มไปหมดนะครับ ทั้งหมดนี้คงแล้วแต่เราแล้วนะครับ พิจารณาครับอย่างน้อยยังมีอีกหนึ่งวัน เราเข้าโตเกียวมีแหล่งช็อปอีกแต่ละย่าน ฝากไว้ครับ ขณะที่เราเดินไปเดินมาเหลือบตาไปเห็น food center จึงอยากหาดูอะไรรองท้องก่อนไปกินมื้อเย็น เพราะเรายังไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้เวลาเดินทางถึงที่พักนานขนาดไหน อีกมุมหนึ่งครับอยากเห็นบรรยากาศใน food center ด้วย
จะเป็นนู่น
อันนี้คือเรียกว่าอะไร
อันนี้เรียกว่า ราเมงซุปใส
ผมเป็นคนหนึ่งแล้วครับที่ถนัดชิมไม่ถนัดสั่ง คือจะเป็นคนเรียกไม่ค่อยจะถูกครับ ใช้ระบบชี้ๆเอาครับ อยากเห็นอะไรชอบอะไรก็ชี้ๆเอา ซึ่งชามนี้ต้องบอกว่าอร่อยจริงๆ ไม่แพ้ราเมงข้อสอบเลยครับ 1,200 เยน
ซุปใสนะไม่ได้ซุปกระดูกนะ
โอ้ แต่ด้วยเหตุที่เรามาถึงที่นี่เย็นแล้วนะครับ คงเหลือไม่กี่ร้านครับที่คงขายอยู่ แต่ก็คงความอร่อยแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ เราถึงต้องรีบทานหน่อยเหตุเพราะว่าเราต้องรีบไปตามหาฟูจิครับ ต้องบอกว่าเต็ม10ครับ ต้องให้เต็มจริงๆ เพราะว่าหาที่ตัดคะแนนไม่ได้เลย ทั้งบรรยากาศทั้งอารมณ์มาหมดครับ ไม่ต้องบิ้วเลย ด้วยช่วงเวลายามเย็นเป็นใจอย่างนี้ มันเหมือนฟูจิกำลังจะ bye bye เราวันนี้ครับ เป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราประทับใจมากๆ เราจะเจอกันพรุ่งนี้นะฟูจิซัง อาหารมื้อเย็นของเราเป็นบุฟเฟ่ขาปู ซึ่งเราก็คิดมาตั้งแต่อยู่ในไทยแล้วนะครับว่าขาปูเนี่ยมันจะเป็นขาปูแบบไหนนะ คงจะไม่ใช่ปูเค็มที่ใส่ส้มตำแน่นอน ทีนี้ไอ้จานใส่อาหารของเขาก็อารมณ์มันก็จะเหมือนถาดหลุมนะครับ นึกถึงตอนเรียนอนุบาลพอจำได้ไหม ก็ดีนะครับ ประมาณว่ารสชาติของอาหารจะได้ไม่ปนกัน แถมใส่ได้หลายอย่างด้วย มีให้เราเลือกกินได้ก็หลายอย่างนะครับ แน่นอนละ งานนี้ก็ต้องเป็นขาปูนเป็นหลักนะครับ ทีนี้เจ้าขาปูเนี่ยถ้าใครไม่ชำนาญในการแกะก็ไม่ต้องกังวลใจ เพราะว่าเขามีอุปกรณ์ให้เราที่สำคัญคือ
ตามอาจารย์ นี้นะ
ได้ อาจารย์ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะ
ไกด์ช่วยเราได้นะ ปรึกษาไกด์ดูวิธีการแกะสำหรับเทคนิคการแกะปูเนี่ยต้องยกให้เขาเขามีความชำนาญ เพราะว่าเข้ามาหลายครั้งแล้วทำยังไงให้ได้เนื้อเป็นรุ่นๆครับ มีอีกเรื่องที่สำคัญนะครับก็คือส่วนมากแถบบ้านเราเนี่ยจะกินอาหารรสจัดกันใช่ไหมครับ การกินขาปูที่นี่นะครับเราจะไปขอพนักงานมีน้ำจิ้ม3รสไหมแบบว่าแซ่บๆล่ะมันมีไหมอย่าว่าแต่3รสนะครับ แค่รสเดียวก็ยังไม่มีนะครับแบบแซ่บเนี่ยดีว่าน้องไกด์ของเราเขาเตรียมไว้ให้ครับเขาเตรียมมาเอง Made in Thailand แต่ถ้าเรากลัวว่าไม่ถูกปากแนะนำครับให้แพ็คมาจากบ้านนะครับ เรื่องนี้ไกด์แล้วเขานัดหมายเราตั้งแต่เราอยู่เมืองไทยแล้วครับว่าให้เตรียมตัวกันมานะ อย่าลืมพกมาละครับ ถ้าอยากจะแซ่บส่วนตัว มีเรื่องที่น่าชมเชยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ความสะอาดบรรยากาศที่อบอุ่นเห็นแต่ว่าคนญี่ปุ่นนี่เวลาเราพบเจอส่วนตัวแล้ว รู้สึกว่าน่าจะเครียดนะครับ แต่เรื่องบริการแล้วเราต้องขอปรบมือให้อย่างแรงเลย สุภาพมากอ่อนน้อมเป็นมิตร
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับโอเค
ต้องขอชมอีกครั้งนะครับ ส่วนสำหรับอาหารมื้อนี้บุฟเฟ่ไม่มีกักครับ ถือว่า ผ่านฉลุยเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าห้องไปดูห้องพักกันนะครับ โรงแรมที่พักของเราฟูจิซันการ์เด้นนะครับ เราขอเป็นห้องพัก 3 คน ซึ่งเราได้แจ้งตัวตั้งแต่แรกจองแล้วนะ ดูจากสภาพห้องนะครับ สามารถตีลังการาวดอฟได้ 3 ตลบ ที่เราจินตนาการไว้ไม่ขนาดนี้นะครับ อันนี้ถือว่ามาเกินจริงๆ มีผลไม้ welcome นะครับ เป็นองุ่น 1 กระปุก First Impression สร้างความประทับใจแรกได้ดีเลยครับ ห้องสะอาดมากใหญ่มาก กว้างจริงๆครับ มีโต๊ะทำงานด้วยนะครับ แต่ต้องอย่าลืมเรื่องปลั๊กไฟนะครับ ว่าจะเป็นที่ไหนประเทศไหนก็ตาม ปลั๊กไฟไม่พอแน่สำหรับยุคนี้นะครับ ที่เรามีปัจจัยที่ 5 ที่ 6 เพียบเลยไม่ว่าเป็นอุปกรณ์เสริมอุปกรณ์หลักสายชาร์จ แล้วอย่าลืมเรื่องรูปแบบปลั๊กไฟนะครับ เพราะว่าโทรยังไงเขาแจ้งเราแน่นอนครับก่อนที่เราจะมาสำหรับห้องน้ำมีอุปกรณ์ชำระความสะอาดร่างกายครบครันนะครับ เรียกว่าไม่กักเลย ทั้งหมดดีงามครับ ถึงแม้ว่าโรงแรมจะดูมีอายุไม่น้อยนะครับ แต่การจัดการทำได้ดีมากๆ ทั้งหมดคือการเที่ยวญี่ปุ่นกับทัวร์สำหรับวันแรกของเรา ท่านสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็น กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราได้อย่างดี ติดตามเราเที่ยวญี่ปุ่นกับทัวร์ในวันต่อไปครับ